สวัสดีค่ะ วันนี้มัวแต่เต้น <laughs> ดูทาลิป วันนี้ติมัวแต่เต้น ดูสภาพเสื้อผ้า จับตัวไหนได้ก็ใส่นะคะ ตอนนี้ยังติดแงกอยู่ที่แม็กเวลู เข้ารายการบ่ายโมง แต่นางยังไม่ถึงไหนเพิ่งสระผมค่ะ มัวแต่เต้นออกกำลังกาย ก็คิดว่าจะต้องลดอีกเจ็ดกิโล เจ็ดกิโลนะที่ติตั้งใจไว้คือเจ็ดกิโล ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ ห้าสิบสามกิโล จากจากเอ่อจากห้าสิบหกนะ หรือห้าสิบสาม ทุนหัวของเบา แหมอยากจะตัดก็ตัดเนาะคุณ บี เอ็ม เนี่ย เดี๋ยวนะฮะแต่กำลังเลี้ยวรถ มุ่งหน้า จะรายการสี่ชั่วโมงเหมือนเดิม และนางก็ถือโอกาสขับรถนี่ไลฟ์เหมือนเดิม นะ ทรงผมนาง ยุ่งมากยุ่งมาก โอ้โหรถเอาเรื่องแฮะ ก็ได้แต่ภาวนานะครับวันนี้ฝนเนี่ยตกแรงแล้วก็เดี๋ยวติดกลับบ้านไม่ได้เพราะรถคันเล็กมา กลัวไง ค่อยกลัวค่อยกลับบ้านไม่ได้ กลัวรถก็ค่อยกลัวรถค่อยดับ ถ้ารถเตี้ยๆเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ แต่ถ้ารถสูงๆอีกเรื่องหนึ่ง รถสูงไม่ได้ขับรถเตี้ยมาขับ ไม่รู้จะสตาร์ทติดป่ะไม่รู้นะไม่ได้ขับมานานแล้วเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ถ้าเกิด ดินฟ้าอากาศดี ไอ้คันมาขับ รถติดหน้าดูวันเสาร์เขาพากันไปไหนกันเนี่ย มีงานเหมือนเราเหรอ เมื่อเช้าเต้นนะฮะเมื่อเช้าคือเป็นเป็นวันแรกที่หลังจากที่ออกเจ ตีกินเจสิบวัน หลังจากที่ออกเจนี่ตีเต้นเพิ่งเต้นวันแรกนะแล้วก็จะเต้นทุกวันเนี่ยออกกำลังกายแล้วก็เช้าเย็นเดี๋ยวกลับมาตอนเย็นก็เต้นอีก คือจะเต้นวันละสองรอบ เพื่อให้น้ำหนักวิ่งลงอยู่ที่สี่สิบแปดกิโล สี่สิบแปด สี่สิบเก้าไอ้สี่สิบห้านี่เขาว่ากันใหม่ เนาะเอา เอาสี่สิบแปด สี่สิบเก้ากันเสื้อผ้าสี่สิบห้า ถ้าเสื้อผ้าชุดเก่าที่สมัยเมื่อก่อนนะต้องสี่สิบห้า นี่เอาเสื้อ เอ่อผ้าสกูบ้ามาใส่นะฮะมันจะตัวใหญ่หน่อย รีบไงฮะ ถ้าเต้นเหรอแล้วก็เอาท่าตามเน็ตอะมาเต้นกัน เต้นวันนั้นเกือบตายเจ็บไปทั้งก้นเจ็บไปทั้งแขนเจ็บไปทั้งขา แต่คิดว่าวันนี้คงไม่เจ็บเพราะว่ามันเคยเจ็บมาแล้วแล้วเราก็ไม่ไม่ใช่ว่าติไม่ออกกำลังกายนะเป็นคนที่ เคยออกกำลังกายแต่แต่ไม่ออกสม่ำเสมอ วันนั้นเล่นสควอตแรง นะฮะเล่นแบบเพิ่มก้นเนี่ยเขาเรียกปั้นก้นปั้นก้นหลังปั้นก้นข้าง จริงๆก็มีก้นนะนะ ก็เลยอยากจะปั้นเล่นๆคือเป้าหมายของตีเนี่ยก็คือการลดพุง ลดพุงแล้วก็เอวนะพุงเอวแล้วก็หน้าท้อง เพราะว่ามีช่วงหนึ่งคือติขี้เกียจกินนม การขับถ่ายไม่ปกติพอการขับถ่ายไม่ปกติ แน่นอนค่ะพุงมันก็ออก คราวนี้เรามาฝึกมาฝึกการขับถ่ายให้ปกตินะมีการดีท็อกลำไส้ หลายๆอย่างก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ย ขับถ่ายเป็นปกติร่างกายนี่สำคัญนะบางคนถ่ายทุกวันก็จริงแต่ว่าถ่ายไม่หมดถ่ายไม่สุดไงถ่ายไม่หมดคือถ่ายไม่หมดนั่นแหละพอถ่ายไม่หมดมันก็เกิดอาการตกค้างในลำไส้ นะฮะก็ทำให้เราท้องป่องไอ้ถ้าถ้าตีออกกำลังกายตีเป็นคนที่ ลงเร็วนะเป็นคนลงเร็ว เป็นคนโครงร่างเล็กไง ถ้าติทำสม่ำเสมอนะ สม่ำเสมอนะสามวันติดกัน สองกิโล สามวันติดกันสองกิโล ถ้าวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยวันที่สี่ที่ห้าถึงเจ็ดวันเนี่ย ห้ากิโลคุณเชื่อไหม ห้ากิโล เนาะ โอ้รถติดเลย เที่ยงยี่สิบละ ขึ้นทางด่วนเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวอะไรเนี่ย ทักทายเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะทั้ง Kirati Showtime ทั้ง Facebook กิรติ ตีนี้มีเพจอยู่เจ็ดเพจอะ ส่วน YouTube นี่ติไม่แน่ใจเพราะที่อัดเล่นนะอัดเล่นๆแล้วคราวนี้ ทาง YouTube เข้าดูว่ามันไม่มีการโฆษณาถ้าถ้าจะหวังเรื่องโฆษณามาอยู่ในช่วงที่เราไลฟ์สดหรือว่าเป็นช่วงที่เราเล่นๆเนี่ย ก็แล้วแต่มันจะตัดเถอะติไม่ได้สนใจ มิน่าคนถึงหันมาเล่นเพจกัน เพราะ YouTube บางครั้งมันเรื่องมากไงมันต้องคิดค่าโฆษณานู่นนี่นั่น เนี่ยเราก็เลยมาเล่นเพจ ก็เล่นๆเนี่ยคือติยังไม่ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องการไลฟ์นะฮะหรือว่าการยิง YouTube เนี่ยติยังไม่เป็นทางการคือตัวนี้ติแค่อุ่นเครื่องยังไม่เป็นทางการ ติยังไม่ stream ออกสดๆนะขณะออกอากาศยังเพราะว่า มันสี่ชั่วโมงเนี่ย นะเรา หลายอย่างเนาะไม่รู้ไม่รู้ว่า มันจะยังไงเดี๋ยวบางครั้งติวีนแตกไง วีนแตก ถึงขั้นว่าคือแรงอะแม่แรงอะพูดง่ายคือแม่แรงอะ แม่ด่าคนแรงอะ ด่าคนแบบสาดเสียเทเสียเลย ถ้าเวลาแบบ ยั่วหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่มั่นใจว่าติจะถึงสถานี แบบเส้นเขาเรียกว่าเส้นเส้นคาบยาแดงเลยเขาเรียกว่าเส้นแดงคาบ เส้นชัย คิดว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวติจะขึ้นทางด่วน ก็ไม่แน่ใจว่าทางด่วนมันจะติดไหม นี่ติกินอะไรเข้าไปรู้สึกปวดท้องอยู่เลย เริ่มปวดท้องกินหลายอย่างเมื่อเช้า เนาะ ทรงผมนะอย่ามาถือสาทีนะทรงผมมันเนี่ยสระผมเนี่ยไม่ได้หวีไม่ได้หวีเพราะตราบใดที่ผมยังไม่แห้งก็ไม่ได้หวี ผมไม่แห้งก็ไม่ได้หวีก็ใส่มันอย่างนี้เลยนะคือ ไม่ได้ใส่ใจเลยมาก ยังติดหงักอยู่เลย มุ่งหน้าไปที่ศาลรัชดา ศาลอาญารัชดา ยังไม่ถึงนะฮะ ก็มาทักทายเพื่อนๆเอาแค่หอมปากหอมคอเริ่มปวดท้องแล้ว เริ่มปวดท้อง มันเหมือน คือเช้าๆเราได้กินข้าวไงช่วงกินเจเนี่ยแต่จะกินข้าวตรงเวลาแล้วก็เมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวไม่รู้จะกินอะไร แม่ค้าติดคือคือหลังออกเจติจะไม่กินอะไรที่มัน ที่มันแบบคาวจัด ตั้งใจจะกินเอ่อไข่เจียวอย่างเงี้ยนะแล้วก็นี่อาหารเจก็ยังเหลืออยู่ ยังต้องดูรส ยังไม่ได้กินข้าวไงมันเลยปวดท้อง มันปวดท้องหน่อย ปวดท้องแต่ว่ามันหิวไหมพอดี กินโกโก้เข้าไปกินอะไรม่อนน้องก็เข้าไปกินกาแฟเข้าไป กาแฟเพื่อสุขภาพนะไม่ใช่คาเฟอีน ก็เลยทำให้ไม่กินข้าวแต่ท้องมันปวดไงนะแต่ต้อง ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมละพี่เลี้ยงแมวเตรียมไว้ให้ เนี่ยอาหารโอ้โหโคตรสวยเลย ทรงผมนางโคตรสวย เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะทักทาย ไปถึงสถานี เดี๋ยว นะ บันทึกหรือไลฟ์สดอีกทีหนึ่ง นะ สำรวจตัวเอง <laughs> ก็ฟูฟ้าฟูฟ้า เนอะดูตัวเองแล้วมัน หัวยุ่งช่วงนี้ผมมันกำลังยาวไงฮะ อะละเสียงโทรศัพท์ดังสามสี่เครื่องมีสิบเครื่องคงดังสิบเครื่อง นะตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ